สวัสดีครับ พี แอล ซี Mitsubishi เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู การใช้งานคำสั่งเบื้องต้นนะครับ ใน อี พี ที่ สอง นี้ก็จะเป็นคำสั่งชุดถัดมานะครับ ก็จะชื่อว่าคำสั่ง load invert ตัวย่อที่เราใช้นะครับก็คือ LDI LDI ซึ่งตัว I ตัวที่ สาม ตัวนี้คือย่อมาจากคำว่า invert invert ก็หมายถึงว่าเป็นสภาวะที่ตรงกันข้าม ในที่นี้ก็แสดงว่าตรงกันข้ามกับคำสั่ง load ครับตรงข้ามกันกับคำสั่ง load ใน อี พี ที่ หนึ่ง ซึ่งตัวตัว ladder เวลาเขียนนะครับ เราจะใช้ตัว contact แบบปกติปิด มีขีดแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น contact ชุดแรกของปกติปิดที่ต่ออยู่กับตัว blood line blood line ก็คือเส้นแนวตั้งด้านด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับตัวนี้เราก็จะให้ input เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ เหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้ก็คือ contact ปกติปิด ตัวนี้คำสั่งก็คือ LDI ซึ่งเป็น contact แบบ เอ็น ซี เอ็น ซี ก็คือ normally closed ต่อไปยัง output output เราก็ยังใช้เป็น วาย ศูนย์ เช่นเดิม ทีนี้เรามาดูตัว timing diagram นะครับ หรือว่าตัว action การทำงานของตัวคำสั่ง LDI timing ก็จะมีในสภาวะที่ on กับ off เช่นเดิมนะครับ ที่ลุกขึ้น ขึ้นก็คือ on บางทีการการ on นะครับ ถ้าเป็น logic เราจะใช้คือ on จะเป็น logic หนึ่งนะครับ off เราจะเป็น logic ศูนย์ตัวนี้เราใช้แทนคำว่า on กับ off ก็ได้นะครับ ถ้าเราเรียนดิจิตอลมาเนาะก็จะเป็นแกน logic อ่า logic ที่เราจะใช้ on on เราจะใช้คือค่าเป็นหนึ่งถ้า off off มีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตำแหน่งตำแหน่งด้านบนนะครับตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง off off ก็คือมีค่าเป็นศูนย์ครับอันนี้คือมีค่าเป็นหนึ่งก็จะใช้ถือว่าเข้าใจนะครับตามนี้เนาะซึ่งก่อนหน้านี้ใน อี พี ที่หนึ่งเราจะใช้คำว่า on กับ off ตัวนี้เราก็ใช้คือ logic ศูนย์กับ logic หนึ่งก็แล้วกันนะครับหนึ่งก็หมายถึงทำงานศูนย์ก็คือไม่ทำงานทีนี้ output จะออกมายังไงนะครับถ้าเราดูตามนี้นะตอนที่เรารันโปรแกรมเนี่ยไอตัวเนื่องจากว่าตัวนี้เป็น contact แบบ เอ็น ซี เพราะฉะนั้นไฟก็จะถูกจ่ายไปยังคอยของ วาย ศูนย์ ได้เลยเพราะ วาย ศูนย์ ก็จะทำงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ตอนที่เราไม่ได้กดสวิตช์นะครับของตัว เอ็กซ์ ศูนย์ ตัว วาย ศูนย์ จะทำงาน y ศูนย์จะทำงาน แต่พอเรากดนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ คือตรงกันข้าม นี่คือสภาพที่ทำงาน นั่นหมายความว่าถ้า x ศูนย์ off นะครับ หรือว่ามีค่าเป็นศูนย์ y y จะมีค่าเป็นหนึ่ง ถ้า x ศูนย์เป็นหนึ่ง y ศูนย์จะมีค่าเป็นศูนย์ก็คือสลับกันนะครับ ตรงกันข้าม เราถึงเรียกว่า invert นะครับ invert ก็คือจะให้ค่าตรงกันข้าม เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว simulation นะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนตัว ladder ก่อน ตัว ladder ตัว contact แบบปกติปิดนะครับ close contact ก็จะเป็นชุดไอคอนที่สามนะครับ ถ้าเราใช้คีย์ลัดเราก็ใช้คือ เอฟ หก กด เอฟ หก ที่แป้นพิมพ์ ก็จะได้ contact ปกติแบบนี้ ก็จะเป็น x ศูนย์ enter output คือ เอฟ เจ็ด นะครับ ก็เติม y ศูนย์ enter ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วกด convert หรือการ compile ก็คือกด เอฟ สี่ เมื่อ convert เสร็จแล้วก็ทำการคือ start simulation select all กด execute นะครับ โอเคครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กด close close ออกไปเอาไฟรันขึ้นนะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ ตอนที่ตอนที่เราไม่ได้กดสวิตช์ตัว y ศูนย์ก็จะทำงาน เรากด shift enter ที่สวิตช์ x ศูนย์สวิตช์ก็จะถูกเปิดออก y ศูนย์ก็จะหยุดทำงาน enter อีกทีนึงนะครับนี่เราย่อลง ไปที่ตัวหน้าจอของเราหน้าจอของเรายังเป็นหน้าจอเดิมนะครับ เราสามารถ Simulator ต่อได้เลยนะครับ ซึ่งสภาวะการทำงาน ก็จะเปลี่ยนไปตาม ladder ที่เราเขียนในตัว GX Works นะครับ ตอนนี้เราเรายังไม่ได้กดสวิตช์หลอดไฟก็จะติดครับ เมื่อไหร่ที่เรากดสวิตช์เรากดสวิตช์หลอดไฟจะดับ ปล่อยมือหลอดไฟจะติดครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้แหละเราจึงเรียกว่า load invert ก็คือให้ค่าตรงกันข้ามนะครับกันข้ามสำหรับ อี พี ที่สองก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ